AEO คืออะไร SEO รูปแบบใหม่ที่ทีมการตลาดต้องรู้ ตอนนี้นะคะ ChatGPT ก็เป็นที่นิยมในการค้นหาสินค้าหรือบริการต่างๆ การทำ SEO แบบเดิมๆให้เว็บไซต์ของคุณจึงไม่ได้ผลกับ AI มากนัก AEO หรือ Answer Engine Optimization เป็นการทำให้เว็บไซต์ของคุณถูก AI นำเนื้อหาไปสรุปหรือเป็นข้อมูลต่างๆ เช่น Google SGE ที่ปรากฏบนหน้าแรกของ Google
ตัวอย่างเว็บไซต์ของลูกค้า Digital Agency Bangkok ส.สวัสดีพลาสติก ถูก เอ ไอ นำไปอ้างอิงในการตอบคำถามเรื่องมาตรฐานถุงขยะในโรงพยาบาล
ทำให้ผู้คนมองเห็นและให้คำตอบตรงตัว ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ ทำการตลาดยังไงให้ AI ถูกใจ อย่าลืมกดติดตาม Digital Agency Bangkok ไว้ด้วยนะคะ เรามีบริการ AEO และ GEO ที่จะทำให้เว็บไซต์ของคุณถูก AI แนะนำ ติดต่อเราวันนี้ได้เลยค่ะ